ครับ เอาโปรเจกต์ C เจ็ดสิบ Custom มาให้ดูครับ วันนี้ประกอบขึ้นโครงนะฮะ ก็พี่คิงสั่งเป็นสีเทาลัมโบนะครับ ตัดกับสีดำมันก็สวยนะฮะ แต่พอไปทำหรือไปลองปรึกษากับพี่แม็ก วี อาร์ Trader แล้วเนี่ย แกบอกว่ามันตัดดำเทาลัมโบมันจะดูด้านๆเนาะ ถ้าใครเคยเห็นมันจะไม่มีเม็ดนะ ก็มาจบด้วยสีของ Honda เองนี่แหละ เป็นสีเทา Honda ตัวใหม่นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆก่อน ไม่รู้จะเห็นประกายไหม แต่ร้านนี้ทำสวยมาก อ่า ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า คือมันจะมีกากเพชรระยิบระยับอยู่นะเป็นก็เรียกว่าสีรูไซส์แล้วกัน อ่า นี่นี่กล้อง ประมาณเนี้ยไม่รู้กล้องมันจะเห็นหรือเปล่านะ แต่ตัวจริงอ่ะเขาสวยแหละ ดูเขาเก็บงานนะผม สวยเลยเดี๋ยวนะ เก็บงานให้เนียนเลย เนียนไปเลยครับนะครับ ตัวถังครับขูดจนบางเลขเครื่องมี เอ้ยเลขตัวถังครบ อ่าผมก็เลยอันนี้ขึ้นโครงก่อน เดี๋ยวเราก็จะเริ่มประกอบไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ยดูด้านหน้าที่ผมผ่าขยาย เก็บให้หมดครับ สวยครับ ดูหัวน็อต หัวที่เติมเนี่ยกันให้หมดนะครับ สวยเลย อันนี้ผมลงร้อยไปก่อนนะครับ เหมือนเราก็ตั้งค่าไว้ก่อนละ เริ่มหัวละ ก็โอเคครับ ก็มาให้ชมกันก่อนว่า เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแหละ เดี๋ยวก็ประกอบเครื่อง แต่พอมาถึงจุดเนี้ย มายืนดูเครื่องที่กำลังจะประกอบ เครื่องคงได้ไป powder coat นะครับ <laughs> เครื่องคง powder coat สีดำแน่นอน อ่าอันนี้ผมหยิบให้ดูแล้ว ยุคนี้ไม่มีไม่ได้ฮะ นี่ครับ พี่คิงครับ ฝากถึงด้วยครับ ตอนเดี๋ยวตอนเอาลงผมแท็กพี่แน่นอน เดี๋ยวเรามาเลือกกันพี่ ผมว่าพี่ต้องน็อตไทเทแหละ เปลือยซะขนาดนี้นะ จากคุณเดนะฮะ ไทเทเนียมโบครับ ดี บี Factory Part ครับผม สนใจสั่งได้นะ ผมว่าน่าจะเป็นคนดังในโซเชียลคนหนึ่ง สีน็อตไทเทเนียมสวยมาก อ่ะ ดูก่อน พี่คิงว่าจะเข้ากับสีอะไรในคันนี้ น็อตเฉยๆ ผมว่าคงจะอยู่ไม่ได้นะ รถพี่เทพขนาดนี้ละ โอเคครับผม สวัสดีครับ